อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย เรียนผู้อาวุโส ข้าได้จีวรวิเศษมา เลยอยากจะจัดงานฉลองอยากเชิญท่านมาจากน้องหมีดำ อ่า <laughs> เฮลโลจินเท่าอ่ะ กล้าสมคบกับปีศาจ เดี๋ยวข้าจะแปลงร่างเปล่าจีวรมาจากถ้ำมันซะเลยจะได้ไม่เหนื่อยแรงข้าด้วยนั่นเนี่ย <laughs> เพียง เออ เออแก
นี่
<laughs> โอ้จิ๊กจิ๊กจิ๊กโอ้ยกลายเป็นลิงแก่ไปแล้วเรา เออโอ้โอ้แต่ก็ไม่แต่พูดแต่ไม่แต่พูดเว้ยไม่แต่พูดเว้ยเว้ย
นะ
หยุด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 
อ๋อ ฮะ
โอ้ยเท่านี้
อ๋อได้ซื้อเท่า
เออใครนึกว่าใครโถ่เอ้ยได้ซื้อเท่าเอง
ข้าเอง ข้าได้อ๋องเชิญข้ามา
เรื่องอะไรอ่ะ เอามาว่ามาเอาเชิญเลยไป
อ่าได้